คุณเคยไหมมีความสุขในระหว่างการค้นหาคำตอบให้กับใครสักคน แอม ตอนนี้ผมมีคำตอบให้คุณแล้วนะ
เคน คำถามของแอมอ่ะ มันยากมากเลยใช่ไหม
สมัยที่ยายยังสาวๆนะ มีคนจีบยายแกเยอะเลย แต่ตาสามารถเอาชนะใจเขาได้
แล้ว คุณตาทำไงครับ
เคนพ่อกับแม่เราถามอีกแล้วว่าแล้วเมื่อไหร่เคนจะไปหา
ช่วงนี้เราไม่ว่างเลยอะ
พ่อกับแม่เราถามถึงอ่ะ
เรายังไม่พร้อมอะ
พ่อกับแม่เราถามอ่ะว่าเมื่อไหร่จะไปหาที่บ้าน
เรายังไม่พร้อมอะเดี๋ยวเราบอกอีกทีแล้วกันนะ แอม แอม คำตอบของผมเนี่ยอยู่กับคุณ
เป็นคำถามที่ฉันเฝ้า
เราต้องสร้างความมั่นคงมั่นใจให้เขาเชื่อใจว่าเรา
สิ่งที่เธอ
สามารถที่จะดูแลเขาได้ตลอดชีวิตยังไงล่ะไอ้หลาน
คอยด้วยหัวใจ ฉันในวันนี้พร้อมดูแล มอบคำว่ารักที่มันคง ให้กับเธอ
โดยธนาสิริกรุ๊ปจำกัดมหาชน